เอาละครับ เราจะลองมาอัปเกรดให้นินจาเนี่ยเลเวลสูงที่สุดนั่นก็คือเลเวล 8 มันจะสามารถกระโดดได้สูงสุดถึง 10 ครั้งเลยทีเดียว ก่อนอื่นนะครับ การที่จะอัปเกรดเนี่ยเราต้องมีเงินก่อนนะฮะ ยัดเข้าไปนี่ 45,000 ครับ ขำๆ เอาละฮะ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ 10 step เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ treasure มานะครับ เป็นใบไม้ที่สามารถกระโดดได้เพิ่มขึ้นอีก 1 ครั้ง เอาล่ะ เรามาดูเจ้าใบไม้กันดีกว่า นี่นะครับ ดูคุณสมบัติของมัน Extra One Jump ก็คือสามารถกระโดดได้เพิ่มขึ้นอีก 1 ครั้ง หมายความว่าตอนนี้นินจาจะสามารถกระโดดได้สูงสุด 11 ครั้งเลยทีเดียว โอ้โห ทะลุฉากทะลุเพดานบินเลยนะฮะ treasure แนะนำนะครับ ก็คือขนนกของคุกกี้รสนางฟ้านั่นเอง ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยคือ Magnetic Aura นะครับ นั่นก็คือเราสามารถจะดูดเหรียญหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยเข้ามาหาตัวเราได้โดยไม่ต้องเข้าไปเก็บใกล้ๆ ซึ่งเรียกว่าเป็น treasure ที่มีประโยชน์มาก แนะนำให้ทุกคนต้องมี ส่วนอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นนี่ครับ ปิ่นปักผมของราชินีสเก็ตลีลา อันนี้คือในขณะกระโดดเนี่ย ถ้าเรากระโดด double jump เราจะได้คะแนนพิเศษ ซึ่งเหมาะกับคุกกี้นินจาที่เน้นการกระโดดมากๆ เอาละฮะ เมื่อเตรียมตัวพร้อมแล้ว ตอนนี้คุกกี้รสนินจาสามารถกระโดดได้ทั้งหมด 11 ขั้น เราจะมาลองอัปเกรด treasure ของคุกกี้รสนินจานะครับ ใบไม้ เราจะมาลองดูว่ามันมีคุณสมบัติยังไงเพิ่มเติม Extra One Jump บวก1นะครับ มันจะทำให้กระโดดเพิ่มขึ้นหรือไม่ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับผม ว้ายบวก 2 แล้ว ตอนนี้ถือเท่ากับว่าเป็น 12 ครั้งไหมนะ อันนี้ยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเราก็เพิ่งได้มา เราก็จะไปลองเล่น ลองทดสอบดูไปพร้อมๆกัน เอาละครับ เริ่มกันเลย คุกกี้รสนินจาของเรานะครับ ในตอนนี้แตกต่างจากเมื่อสักครู่นะครับ เพราะสามารถกระโดดได้สูงสุดถึง 11 ครั้ง ดูนะฮะ แล้วเวลากระโดดเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามีตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวเลข 300 ที่เห็นคือโบนัสที่ได้จาก ปิ่นปักผมของคุกกี้ราชินีอัพ ถ้าเราจังหวะไม่ดีพอเนี่ยก็จะเป็นจุดอ่อนของคุกกี้รสนินจา เพราะว่าการตกลงมาเนี่ยเราไม่สามารถจะ control ได้ ซึ่งอาจจะตกลงไปในเหวหรือว่าโดนสิ่งกีดขวางทำให้เสียเลือดได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง นี่ครับสามารถกระโดดทะลุฉากและกระโดดหลบสิ่งกีดขวางได้เลยทีเดียว เรียกว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างเจ๋ง แต่ว่าต้องใช้ทักษะในการเล่นค่อนข้างสูงนะฮะนับว่าเป็นคุกกี้ที่เล่นยากตัวหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าใครอยากลองเนี่ย ก็ แนะนำครับลองได้ครับ มันก็เป็นความโดดเด่น ไม่เหมือนใคร แม้เราจะอัปเกรดไปถึง 2 ขั้น แต่ก็ว่าจำนวนกระโดดสูงสุดยังเป็น 11 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ ถ้าทางที่ดีก็หา treasure อันอื่นมาใส่แทนดีกว่าครับผม เพราะว่าการกระโดดเพียงแค่ 10 ครั้งอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันน่าจะเพียงพอที่จะหลบหลีกอุปสรรคหรือสิ่งกีดขวางต่างๆในฉากได้แล้ว เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวคุกกี้รสนินจาที่ผู้ชม request กันเข้ามาในวันนี้นะฮะ ถ้าเกิดถูกใจก็สามารถกด Subscribe เอาไว้ดูคอนเทนต์ใหม่ๆกันได้นะครับ เรียกว่าเราจะอัพกันไปเรื่อยๆ ทีๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจคุกกี้ตัวไหนอยากให้รีวิวตัวอะไรนะก็ลอง request กันเข้ามานะครับผม ทางเราจะจัดให้อย่างแน่นอนนะ แต่ว่าต้องตามคิวนิดนึงนะครับผม สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายฮะ